ขณะนี้เราจะเดินขึ้นไปเที่ยวไปไหว้พระธาตุม่อนดิบนะครับ รถจอดอยู่ข้างทางนะครับ จากนี้ขึ้นไปไม่รู้ กี่ไกลไหมไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าทางเราก็ยังไม่เคยขึ้นมานะครับ เราจะไปไหว้พระธาตุกันนะครับ ตอนนี้เราเจอทางแยกนะครับ ไม่แน่ใจว่าทางไหนแต่เราจะไปทางนี้ เดี๋ยวเมื่อกี้เราหลง เรากลับทางใหม่ กลับมา หาทางใหม่ น่าจะใช่ทางนี้แล้วมั้ง ตอนนี้คาดว่า น่าจะใกล้แล้วนะครับ พอดีจากถนนใหญ่เข้ามานี่ก็ ไกลเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงเลยนะครับ ไม่มีร่องรอยคนเดินขึ้นมานะครับ อาจจะเป็นรอยเก่าๆตั้งนานแล้ว ยังไม่สุดดอยนะครับ ตอนนี้เราเดินมาใกล้จะถึงแล้วนะครับ ได้เห็นองค์พระธาตุแล้วนะครับ เห็นองค์เจดีย์แล้วนะครับ ในที่สุด เราก็มาถึงแล้วนะครับ พระธาตุม่อนดิบ ซึ่งเป็นเจดีย์ ตั้งอยู่ บนเขากลางป่าไม่ ห่างจากบ้านผู้คนนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไหว้พระธาตุเจดีย์นะครับ ซึ่งเจดีย์นี้ตั้งอยู่ กลางป่านะครับ บนยอดเขา น่าจะเป็นสถานที่เก่านะครับ แล้วก็ไม่มีประวัตินะครับตรงนี้ เดี๋ยวเรากลับพระธาตุก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมเจดีย์ด้านทิศตะวัน ทิศเหนือกันนะครับทิศตะวันตก เดี๋ยวเราตีระฆังก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านทิศ ด้านนี้เป็นทิศตะวันตกนะครับ ตรงนี้มี ที่พักเล็กๆหลังหนึ่ง เราก็ไม่รู้ว่าประวัตินี้ใครเป็นคนมาสร้างนะครับ หรืออาจจะเป็นที่เก่าอะไรทำนองนั้นด้วย น่าจะมีงานส่งน้ำพระธาตุประจำปีด้วยนะครับ ตรงนี้เป็นเสื้อวัดนะครับ เป็นเสื้อวัด ด้านนี้เป็นด้านทิศเหนือนะครับ ซึ่งขึ้นไปทาง ยางเมินอะไรทำนอง มีศาลา หกเหลี่ยมอยู่หลังหนึ่งนะครับ ด้านนี้เป็นด้านทิศ ตะวันออกนะครับ ซึ่งติดกับน่าจะไปทาง อำเภอสะเมิงไปเชียงใหม่นะครับ และทั้งหมดนั่นก็คือที่พระธาตุม่อนดิบ อยู่ในเขตอำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ข้างหน้านั่นก็จะเป็นข้างล่างน่าจะเป็น บ้านแม่ขานนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือที่พระธาตุม่อนดิบ จากถนนใหญ่เข้ามานี่ก็เราๆประมาณสัก1กิโลเมตรนะครับ1กิโลเมตรหรือประมาณ1กิโล200เมตรประมาณนี้นะครับ